นี่ค่ะเพื่อนๆหน่อไม้ฝรั่งที่เราปลูกในกระถางนะคะ วันนี้นี่แม่จุ๋มจะมาตัดแล้วนะคะ หน่อเขาเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ปลูกมาได้ประมาณสักสามเดือนได้สามเดือนกว่าๆนะคะ
เขากินเลยไหมวันนี้
นี่ดูค่ะ เดี๋ยวมันจะดูยากหน่อยนะคะ
เขากินเลยไหมวันนี้
ต้องแกวกแกวกให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ดูไม่เห็น
เขาว่ากี่ปีปียังกินได้เราไม่ทั้งปียังกินได้
เดี๋ยวนะคะ เห็นเขาว่าปลูกตั้งเป็นปีนะคะ
ตัดยาเข้าไม่ได้
นี่ของเรา เอาแม่ระวังนะระวังให้ดี
ตัดยาเข้าไม่เห็น
มันตัดยากนะคะ มันมันเพราะว่าเรา
มองไม่เห็น นี่เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละแม่ นั่นแหละนั่นแหละ
เขาว่าให้ได้ทักฟุตอะไม่ได้ฟุตเทีย
นี่นี่เห็นไหมคะ ไม่ต้องพูดหรอกแม่ได้แล้วมั้ง ตัดได้ไหม
ตัดได้เลยไม่เห็นเดี๋ยว
นั่นแหละแม่ตัดไปเลย
เลยไม่เห็นเลย
เดี๋ยวตัดผิด
เลยไม่เห็นใบนี้มันใบบัง
ได้ไหม ลุ้นกันหน่อยนะคะ นั่นแหละเออถูกแล้วถูกแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ดูปื้อๆเลยนี่
ใช่ใช่กัดตัดลงไปเลย <laughs> ตัดลงไปเลย
เลยไม่เห็นเลย
นี
เอ่อตัดสูงแรงอ่ะทีนี้
นี่นะ นี่ค่ะ เพื่อนๆได้มาแล้วหน่อไม้ฝรั่งของเรา นี่ค่ะ ดู <laughs> เหมือนที่เขาขายในตลาดหรือเปล่าคะเนี่ย
สั้นแรงเลย
เอาแม่
ฮิตสั้นแรงก็ต้องให้ยากกว่านี
แม่ว่ามันสั้นไปห้น่อยแต่ไม่เป็นไร
เออ
เราก็เอาไปกินก่อนนะคะ
สั้น
อันนี้ เอาไปต้มลวกต้มน้ำพริกกันไปก่อน เพราะว่าเอาไปผัดยังไม่ได้นะ มันแค่มีแค่อันเดียว แล้วก็นี่ค่ะ มันก็เริ่มออกมาอีกอ่ะตรงตรงนี้ แต่ก็ยังไม่อ้วนเท่าไหร่ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่อ้วน
อืม
ตอนนี้ก็ไม่อ้วนเธอ
ต้นอื่นๆอ๋อต้นนั้นต้นนั้น
เออตอนนั้นก็อ้วนนะ
เห็นไหมคะต้นนั้นก็
ตอนนั้นใช้
เริ่มอ้วนนิดๆแล้วค่ะ อ่า นี่นะคะ ปลูกในกระถางก็พอได้กิน
เขาใส่ปุ๋ยเลยไหมท่ามกว่า
ปุ๋ยไม่ทราบเขาใส่อะไรแต่เราเนี่ยใส่ขี้วัวกับน้ำหมักปลาทะเลค่ะ ก็สวยอยู่นะคะ ต้นเขานี่เหมือนเป็นต้นสนเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ถือว่าแม่จุ๋มปลูกต้นหน่อไม้ฝรั่งสำเร็จค่ะ